สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคนห้วยยาง วันนี้สาวคนห้วยยางก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะมาพบกันตอนแรงๆคือเก่าวันนี้มาพบกัน ตอนสามโมงแลงเนาะ ดำหน้าไห้เดียวกับบ่แล้วซ้ำ ดำ มีอ้ายแล้วก็มีแม่มีพ่อเนาะเลยมีสาวคนดำนาสี่คน ไห้บ้าใหญ่ๆหนึ่งแต่ยังไม่ได้แล้วซ้ำดอก ว่าสิจ้างคนก็บ่มีไผมาเนาะบ่ว่าเฮาจ้างถูกบ่เขาจังบ่มา เฮาก็ดำเองแต่ก็ยังบ่ได้แล้วดอก หักได้ครึ่งเลยเนาะ ก็ใกล้ๆสิแล้วแล้วแหละ มาเด้อมาเด้อมาดำนาน้ำสาวคนเด้อ ไอ้น้ำบ้างใหญ่ๆ เพื่อสีดำแล้วก็คือสีค่ำพู้นแหละ ยังอีกจักหมัด ปีหน้าหว่านเอาเด้อพ่อ <laughs> จังสบายบาทเอาโลด คันที่หว่านพะยันเขาพอกินอะไรก็ได้ หญ้าลาย
พันนะมันอันนั้นมันหวานนะ
หว่านแบบใดอ้าย
โคตร เขาฉีดยาขยะคุมเลยได แต่ผมเขาหวานเลยได
บัดงัวควายเขาได้หมดเขาเขาบอก
เออจังหวะนะ ไผหวานแล้วคาดทับเลยได
เขาก็ลงมาแต่บ่ายโมงพู้นแหละ แดดห้ากระบดแน่เล็กน้อย
ว่าหน้าเขาเป็นหยาบลายนี่สำคัญ ดึงไว้ก็บ่ลาย กูได้ตัดคือเขาลูซอว่ะ ขึ้นตัด ตัดคือคุยใส่เนาะ
เขาอยากมันบ่ได้กิน
พอจะตัด
มันจะมีรถปั่น
ฮะ
ใช่รถปั่นรถไทยตะเดือน เขาใส่ไข่มันเบิด มัน
ยาลูกชิ้นนี่ก็ออกงามอยู่ได้ เขาหยอด
คันยอดหญ้าสิบ่เต็มอยู่บ่นะเฮา
ยาละ ช่างเกี่ยวเลยจะหน่อยก็ได้หยาหลายหยาดำมันก็ยังคงแห้งเลย ข้างบนลบ
ดำนามือทำอิฐก็สิไวๆแน่ <laughs> มือต่อไปก็คือสิซ่าๆคือกระปูไต่ มาเด้อแม่มาเด้อ
เอามาในเท่าน้ำเย็น โยลงรถตัวนี้นี่ นี่นี่นี่ เอาลงมันเทิงเสียตัวนี้
อย่างนี้
นี่นี่นี่
โอ้ยกะสิพูดแบบทางปั๊บได้ลายนี่นะหันค่ะ
อ่าว่าว่าแบบนั้น ให้น้ำถึงก่อน ตั้งเช้าเมื่อย
พูดถึงให้เหนื่อยกว่าดำ
แม่นความ
หวานเหงาหวาน โยโย่ขึ้นนูนโอ้บักละลาย
ลมน้อยวะ
ยัง
นี่ลมลายพาหลาย
ฮะ
ลมลายพาหลายวะ
ว่าแล้วขุดว่าอะไรกัน นะ
คูณเฉยเนาะแบบว่ามันเพียงกันบัดนี้นะ
ห้าร่มจะแตก โยโย่ขึ้นนูน เป็นวันละกายอยู่ผู้ชาย
หวานแต่โดนเลยหวานแต่ถึง
เราพวกที่โชดโอ้มันมีน้ำ
น้ำเย็น น้ำทงเลียงมัน อืม บ่บ่ เขี่ยลงหลุมเลยเขี่ยเสร็จลงบนมากาบมันต่ำ มันไหลลงมาหัน
สาวคนกะคอโตดำนาก่อนเด้อกะทาเบิ่งบัด
เป้าซุกไปใส่บุ
ตอนสาวคนแล้วเพิ่นแหละว่าสิแล้วจักโมงจักโมงเนาะ แพลมแพมแพม ตอนนี้เขาก็แล้วแล้ว ผู้คนก็พากันฮุบขึ้นอึกกระทึกลึกน้อง ป๊าดโต เพื่อสิแล้วจนค่ำ คือว่าแหละไร่นาก็บักใหญ่ๆบ่แม่นไร่น้อยๆเนาะ ไร่นาสาวขน ผู้เพิ่นก็ย่างขึ้น เพื่อแล้วก็จนฮอดห้าโมงแลงเนาะ เฮาก็ลงตอนแปดโมงเช้า ตอนขึ้นก็สิบเอ็ดโมงเพราะว่ามันแดดเนาะ เพราะว่าอีกอย่างเฮาก็ลงสายเนาะตอนเช้ามันเพราะว่าแบบเฮาลงนาใหม่เฮาก็สิลงสายๆแหน่ ย่างมาทางนี้ ก็มีกอหน่อไม้ กอหน่อไม้แคมนา เบิ่งแหน่หน่อไม้นี่ มีแต่ยอดใหญ่ๆคักอีหลี เฮาก็สิย่างขึ้นเทิงเถียง โกย เพื่อสิแล้วเนาะ จนสิเป็นแนวอื่น <laughs> ไร่นากะพิลึกว่าไร่ใหญ่อีหลีใหญ่อหลอ จนเมื่อย ลอยแข้งลอยขาเบิด เป็นลูกชาวนากะ <laughs> เมื่อยคือกันเนาะ <laughs> จนค่ำจนมืด ดำนาสาวขนบ่ได้ดำถี่ปานใดดอกดำ เออ น้ำปะดง ดำแบบห่างๆเนาะมันจั่งแล้วไว คันฝนบ่ตกเฮาก็คือสิดำอีกตั้งแต่ไร่มีน้ำตัวนั้นแล้วก็ไร่อยู่ลุ่มน่ะเนาะ ไร่อยู่ลุ่มเราบ่ได้มีน้ำดอกเพราะว่าเราก็สิจูบน้ำใส่ คันสิเป่งก็ย้านน้ำตัวนี้บกฝนสิบ่ตกเนาะ เราก็สิจูบมาใส่ดำเอา แต่น้ำตัวนี้ก็ยังมีอยู่เนาะบักหลายๆหนึ่งแต่มันเป่งไปไร่นั้นบ่ได้ นอกจากเป่งลงไปพุ่นเลยเนาะ ไร่นาสาวขน ดำนาอยู่ดีๆก็ผึ้งมาตอดมื้อนี้โอ้ย สภาพหน้าตากะ <laughs> ซบเวอร์เนาะตอนนี้ค่ะ ดำนาอยู่พาดผึ้งกะตอม ตอมแม่ตอมพ่อตอมเบิดอ้ายเบิดน้อง บาดมาคนที่มาตอดเป็นผู้โชคร้ายบัดเป็นสาวขนเนาะ ผึ้งตอด จนอยากไห้ <laughs> อ้ายก็หัวขวัญ เห็นผึ้งตอดน้องสาว แต่เพิ่นก็เมื่อเลย ไร่นาเบิ่งแหน่บ่ให้เมื่อย เพื่อสิแล้วเบิดมื้อเท้าค่ำ ก้าเราก็ยังเหลืออยู่พู้ เหลือบักหลายๆหนึ่ง อืม สิได้เมือบ้านเราก็ได้ดำนาแล้วแหละกะ น้ำก็บักหลายๆเป็นหนองไห้ตัวนี้ ลมพัดยามแลง สภาพขึ้นแต่ดำนาก็สิเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> จักมันยังได้ หัวยองท้องปุ้ง เมื่อยแฮง นี่นี่ เมื่อยอีหลีมื้อนี้ลกกล้าเมื่อวานนี้บ่ได้เมื่อยปานใดเนาะแต่มามื้อนี้เมื่อยเมื่อย เหือกับเปียกเบิดผมนี่เนาะ ส่งเสื้อกับเฮาดำนาแบบหน้ามีน้ำมันก็สิเปียกเบิด อบผิวแหน่น้อยหนึ่ง <laughs> สภาพก็จนสิบ่รอดนี่แหละเบิ่งทรงตัวเอง หมดจักหมดสังคม หาก็ขึ้นแต่ดำนาเนาะ เมื่อยหลาย มึงแน่นี่ ปาก ปากพัดปากขี้ล่าอยู่แล้ว <laughs> เพิ่งก็ยังมาตอดอีกเนาะ จักแม่นเฮ็ดบาปยังไว้ มาตอดก็มาตอดปาก หรือว่าเว้าเป็นโพดบ่เพิ่งจังมาตอดเนาะ เมื่อยหลายดำนามื้อนี้ มื้ออื่นก็ สู้ต่ออีกเนาะ ก็ค่ำแล้วตอนนี้ คลิปนี้สาวคนก็บ่มีหยังหลายเด้อมาดำนาให้เบิ่งเนาะดำนามื้อแรกกะ สิเมื่อยๆแหน่ เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะคลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่า สบายดีสวัสดี บ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่